สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพุธนะคะ กลางสัปดาห์แล้วนะคะ สวัสดีวันที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เข้ามาสู่วันที่สามของปีแล้วเนาะ ยังไงก็ขอให้ได้รับไปแต่สิ่งดีๆนะคะ เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะ ความรู้สึกของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรู้สึกจะเปลี่ยนไปไหมยังไง สับสนอะไรหรือเปล่านะคะ วันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เพิ่งเข้ามาดูนะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกเขาทุกวันนะคะ มาดูวันนี้เขาอยากบอกคุณว่าอะไรนะ โอ้ เขาบอกว่าการพูดนินทาลับหลังกันเนี่ย มันทำให้เขาเจ็บกว่าเดิมนะคะ เขาอยากให้คุณเลือก บางทีเขาก็คิดนะคะ ว่าคุณเคยแคร์เขาบ้างไหม ใช่ เขาคิดแบบนั้นแหละ เขาเดินจากมาก็เพราะคุณบอกให้เขาทำแบบนั้นเอง อืม คุณก็รู้ดีอยู่แล้วนะ อืม อยากมีความมั่นคงนะคะ คุณเคยเห็น เคยมองเขาในแง่ดีบ้างไหม เออ คุณทำให้เขาเจ็บนะ แต่เขาคิดว่าเขาทนได้ เขาบอกว่า อืม ไม่เป็นไร ประมาณนั้น เขาหวังว่าคุณคงจะรอเขาอยู่นะคะ อันนี้เขาบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความต้องการแตกต่างกัน เป็นอะไรที่แตกต่างกันนะคะ คุณกับเขามีความแตกต่างกันด้วยนะ เขาหวังว่าคุณคงจะให้อภัยเขานะ เขาอยากมีเวลาอยู่คนเดียวก่อนตอนนี้นะคะ เขาขอเวลาก่อน อยากใช้เวลาอยู่คนเดียวนะคะ ขอเวลาด้วยอันเนี้ย เพื่อไปทบทวนตัวเองนะ เขาไม่รู้ว่าจะพูดกับคุณยังไงดีนะคะ เขารู้สึกละอายใจนะคะ ที่เขาทำอะไรลงไปในชีวิตของเขาเนี่ยนะคะ เขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร เออ แล้วเขาก็ขอโทษเสียใจนะคะ ที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะรักคุณยังไงดี เออ สับสนจริงๆด้วยนะ ตัวเขาเองยังไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร อ่า แต่อันเนี้ยบอกว่าเขาอะต้องการให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาในอนาคตนะคะ แต่ตอนเนี้ยเขาไม่อยากจะวิ่งตามแล้วนะ อืม เหนื่อยแล้ววิ่งมาหลายกิโลแล้วนะ เขาพยายามที่จะฮีลใจตัวเองอยู่นะคะ พยายามที่จะรักตัวเองให้เป็นอยู่นะคะ อืม เขาอยากให้คุณและเขาเนี่ยนะคะ เป็นผู้ทั้งผู้รับและผู้ให้ที่เท่าเทียมกันนะคะ เขาบอกว่าเขาพลาดโอกาส เขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาควรจะทำนะ อืม แต่เขาบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยจะต้องได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแน่ๆนะคะ อืม มันมีอะไรแตกต่างกันจริงๆด้วย คุณกับเขาอะนะคะ เขาบอกว่างั้น เขา บอกว่าบางทีอะนะคะ หลายๆอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดไว้นะ เขาไม่เคยเชื่อในเรื่องของเนื้อคู่นะคะ แต่กับคุณเนี่ยนะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะคือเนื้อคู่ของเขานะคะ เขาขอบคุณคุณนะคะ ที่สอนให้เขาได้รู้ว่ารักแท้คืออะไร อืม เขายินดีมากๆนะคะ เขาดีใจมากๆที่ได้เจอคุณนะคะ เขาถามว่า มันใช่จริงไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ประมาณนั้น คุณน่ะส่งมอบแต่สิ่งดีๆให้เขาทั้งนั้นเลยนะคะ เขาชอบที่จะนอนอยู่ข้างๆคุณ อืม เขาไม่อยากรอแล้วนะคะ เขารอไม่ไหวแล้ว อดใจไม่ไหวแล้ว เขาอยากเจอคุณนะ มีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้เขาคิดถึงคุณนะคะ มันทำให้เขาเป็นบ้าไปเลยนะ ตั้งแต่เขาพบคุณนะคะ มันเหมือนมี energy เหมือนมี พลังอะไรบางอย่างที่ผลักดันให้เขาไปสู่เป้าหมายของเขานะคะ เฮ้ย อันนี้บอกว่าอย่าจับผิดกัน หลับฝันดีนะ แสดงว่าเขายังไม่ได้นอน เราจะกลับมาพบกันอีก โอ้ยเหมือนอันนั้นเลยนะคะ อย่าเข้าใจผิด อุ้ย เธอคือคู่แท้ นี่ไง เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าเขาชื่อเรื่อง Soulmate นะคะ เขาบอกว่าคุณนะคือคู่ของเขา ไม่เคยลืมวันนั้นเลย คุณคือคนเดียวในใจ ขอเวลาหน่อยนะ เออ หวังว่าเธอจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Oracle กัน Oracle Angel จะบอกคุณว่ายังไงนะ จะบอกคุณว่ายังไง โอ้ Romance Feeling อืม จะมีช่วงเวลาดีๆนะคะ จะมีเวลา Romance กันแหละนะ This could be the one อาจจะเป็นคนนี้ คนที่ใช่ของคุณนะคะ Flirt อืม จีบกันอ้อยๆกันนะคะ เนี่ย มีเวลาอยู่ด้วยกัน Romance นะคะ มีเวลา Romance อยู่ด้วยกันนะ ก็อาจจะมีสับสนนิดหน่อยนะคะวันนี้ ยังไงก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ ข้อความที่ตรงใจเนาะ ข้อความไหนที่ฟังแล้ว มันไม่โอเค ก็อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ กดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ